Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย น้ำยาล้างห้องน้ำ Magiclean Active เอ ไอ เอส ห้าจี ครีมเทียมข้นหวานตราพาเลส มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
กลับมาแล้วครับ รอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับ ที่มีเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทรอคุณแบงค์อยู่ขอให้โชคดีขอให้ได้ กติกาง่ายนิดเดียวครับสองคนนี้เขาจะอยู่ตรงนู้นเขาจะใบ้ชื่อที่ขึ้นที่จอข้างหลังนี่ให้กับคุณ คุณตอบให้ครบทั้งสิบชื่อ
ค่ะ
เมื่อคุณตอบสิบชื่อครบเมื่อไหร่ในเก้าสิบวินาทีคุณได้ หนึ่งแสนบาททันทีแต่ถ้าไม่ถึงสิบชื่อ คุณจะได้ชื่อละ สองพัน บาทรู้กันอยู่แล้ว มั่นใจแล้วนะครับคุณดูครับ อาราบัสของเขาซัดกันไปคนละ สามสี่ แก้วและตอนนี้กำลังขึ้นอย่างเต็มที่ผมว่าอย่ารอช้าเลยครับเราเริ่มกันเลยไหมเอาเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
หนึ่งแสนบาทไปซุปตาเต็มสิบเชิญ คุณเป็นคนเดียว ที่บอกข้ามได้นะนี่พูดตรงๆนะเห็นอาการแบบนี้นะ สองพัน เอาให้ได้ก่อนเถอะ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ ครับ เหนื่อยแล้วเลื่อนไปแข่งพรุ่งนี้ได้ไหมฮะ
เดี๋ยวก่อน สิบชื่อเท่านั้นเองเก้าสิบวินาทีทนเขาไว้ทำเพื่อแบงค์เตรียมตัวพร้อม เริ่มไป
จัดรายการ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและนี่คือรายการเกิดมาคุย
วูดดี้
เออ
วูดดี้
เดอะสตาร์คู่จิ้นกับโตโน่คนเก่าเป็นหมอ
อ่าฤทธิ์เรืองฤทธิ์
ฤทธิ์เรืองฤทธิ์
เมื่อกี้ออกไปเออเป็น
พิธีกรคู่กันกันตถาวร
เพื่อนพี่หอยเพื่อนพี่หอย
I can see your voice
อยู่ในคณะเดียวกัน
พิธีกรคู่กันกันตถาวร
เสนาลิง
คู่กัน
เสนาลิง
นางเอกคนกับทัดดาวบุษยาในตำนานเออ
กบสุวนันท์
กบกบสุวรรณันท์ถูกต้องนะครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มีลูกแล้วมี
ข้ามค่ะ
นักร้องลูกทุ่งที่ฮอตมากตอนนี้ชอบโชว์เป้านิดหน่อย
อยู่อยู่แถวอยู่แถวรังสิตอยู่แถวรังสิตนามสกุลเขาอยู่แถวรังสิต
ชื่อพยางค์เดียว
เลยรังสิตไปนิดนึง
เบิ้ลปทุมราช
เออ
ถูกต้อง
พี่เพื่อนสนิทพี่โอปอ คุณโฉมเจ๊โฉม
ปุกกี้ปวีนุช
ถูกต้อง
โอ้โหพระ
หล่อมากเกาหลี
พระเอกเพิ่งจบล่าสุด The King of Tylenol ที่เพิ่งจบไปล่าสุดเลยตัวสูงสูง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
เพลงเกาหลีข้าม
ข้ามค่ะ
ข้ามไปครับ
เอ่อเล่นกับนายณภัทร
ลูกจตุรงค์ลูกจตุรงค์
ใบเฟิร์นใบเฟิร์น อ่าใบเฟิร์น
ข้ามข้าม
ข้ามค่ะข้ามค่ะ
ข้ามไป
สวัสดีชีวิตมังแสงตาว
โซเฟียลา
โซเฟียลา
เออมีไฟตรงนี้
ตลก
เด๋อ
เดี๋ยวอะไร
เด๋อดอกสะเดา
เออ
เดินดอกสะเดา
ขายาวๆนางร้ายจำได้ไหมสาวน้อยคาเฟ่สะโพกสลาตัน
ข้ามค่ะ
โอ้โห ย นึกว่าได้แล้ว นึกว่าได้แล้วนิดเดียวเลยอะไม่เป็นไรครับขึ้นมายืนตรงนี้เลยนะครับเหลืออีกแค่สองชื่อเท่านั้นก็จะได้แสนแล้วนะครับวันนี้ได้ไปแปดชื่อนะครับรับกลับบ้านไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ขอบคุณค่ะ
เก่งแล้วเก่งแล้วพี่เก่ง
สองคนนี้ใบ้ได้เร็วมากเยอะแยะมากมายฮะ
ปั้นยืนใบปั้นยืนนิ่งเลย
ใครใครยืนนิ่ง ปั้นจันเหรอ
มันพูดอะไรก็ไม่รู้อะอย่างอะไรที่มันง่ายๆอย่างเช่นแบบว่าอ่ะลูกจตุรงค์ก็คือเฟิร์นเฟิร์นพัสกรอย่างเงี้ยผู้หญิงค่ะคนนั้นบอกไปทำไมว่าเป็นผู้
เออ
กูกูผิดเองกูผิดเอง
หญิง
<laughs> ไม่เป็นไร
สิ่งที่กูใบ้ดีที่สุดคือลิงกับกบ
ลิง <laughs> อันนั้นจริงๆ
ได้นะกบแล้วได้เลยนะ
อันนั้นมีลิงถ้ามีชื่อของกบนะฮะเสนาลิงนี่คุณมาฉายเลย
ถ้าเป็นดาราที่ชื่อเป็นเป็นสัตว์เนี่ย
เป็นสัตว์นี่คุณคุณคุณทำได้ดีมากๆนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณเหล่าซุปตาทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
ผมจะทำได้หมด ขอบคุณครับ
สมัครเข้ามานะครับถ้าอยากปาร์ตี้กับพวกเรานะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์ครับ หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม กับรายการ Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากซิสเทม a ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริโตโยต้าโคโรราคลอส สกอตเพียวเร่เทนเบอรี่นมข้นหวานตราพาเลส เอ ไอ เอส ห้าจี ยูโรเค้กมองเฟลอน้ำแร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ